อ่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าครับผม
เป็นไงเจอกับคุณสยาม รู้สึกเคยชกกันก่อนไหม
ใช่ครับเคยชก
หลายปีแล้วไหมหรือนานยัง
ปีที่แล้วครับประมาณเจ็ดเดือนได้หกเจ็ดเดือน
เราชนะเข้ามาเหรอ
ใช่ครับผม
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่สิบห้า
ร้อยสี่ก็ก็ถือว่าเวทก็ไม่ได้หนีกันมาก
ใช่
วันนี้ก็กลับมาร้อยสิบห้าอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อเช้ามาเกินไม่เท่าไหร่
ใช่ครับผม เกินจุดสองครับ
ตัวนี้ผ่านแล้วนะ
ผ่านเรียบร้อย
เราซ้อมอยู่เพชรดีๆกี่วันซ้อมมา
ใช่ครับผม ก็สามอาทิตย์ได้ครับ
หลักๆลงปล้ำมาใครในค่าย
ก็หลายคนมีพี่หลายคนช่วยครับ
หลายคนนะ พี่ตัวสูงๆนั่นนะนะเรี่ยวแรงวันนี้โอเคไหม
ใช่ ก็เต็มร้อยครับผม
เดี๋ยวเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบห้าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสองครับผม
เรานี่สไตล์ยังไงฝีมือหรือว่าเข่า
บูครับบูได้ครับต่อยได้
บูได้ได้คุณคุณศึกนี้ที่เคยชกกันมาก็มีอะไรบ้างส่วนมากเข่า
เข่าครับ
เข่าใครสูงกันเมื่อเช้าถ่ายรูป
ใช่ครับ ก็เขาเหลื่อมกว่านิดหน่อยครับ
ระหว่างไหนนี่ไม่ไม่กี่เซนนะ
ใช่ใช่
อ่าล่าสุดเราชกไว้ที่
เอ่อทูบาเตมีครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะน็อกครับ
อ๋อวันนั้นไปพาหน้าเสือมาจากทุบเตนีนะแล้วก็ก่อนหน้าสองไฟต์เป็นไงผลงาน
ข้ามศึกครับ ใช่ครับผม ก็อีกไฟต์หนึ่งก็ชนะคะแนนชลันดาบอันสารคามครับ
อืมชนะสองแพ้หนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
อ่า วันนี้ทุกคนทุกอย่างร่างกงร่างกายพร้อมอ่าลูกหลานจากจังหวัด
ก็เต็ม ครับสุรินทร์ครับผม
เอาฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ครับฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณครับอาจารย์
นะครับ ผมขุนสยามไฟเตอร์เมืองไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมายี่สิบกว่าวันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอนคอนนิกรครับ
อยู่ที่จังหวัด
สกลนครครับผม
ก็อยู่ที่เดิม
ครับผม
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมไฟต์นี้
ก็มีพ่อแล้วก็พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
พวกในค่ายช่วยกันเนาะ ตอนนี้เราอายุ
อายุสิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับผม
แล้ววันนี้เรามาเจอขุนศึกเคยต่อยกันยัง
ครับผม เคยแล้วครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ต่อยที่นี่แล้วครับ
ที่รังสิตนี่ แล้วผลเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
ออกมาแพ้คะแนนเข้าไปวันนี้ก็เลยกลับมาล้างตาเขา
ครับ ครับผม
วันนั้นต่อยกันอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าก็คือเวทวันนี้เลย
ครับผม
แล้วถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาดเวทนี้
ก็น่าจะเกินนิดหน่อยครับ
เกินนิดหน่อยก็คือเหมือนมาวิ่งเอาตอนเช้านะ แล้วล่าสุดเราต่อยกับใครมา
ครับผม ต่อยกับโฟวินครับ
โฟวินวันนั้นต่อยกันที่
ที่รังสิตครับ
รังสิตนี่แล้วผลเป็นไง
แพ้นอกครับ
ออกไปพลาดโดนน็อกโดนลูกไหนวันนั้นของโฟวิน
โดนเข่าครับ
อ๋อโดนเข่าเลยหล่นเลย
ครับผม
วันนี้ก็เลยกลับมาแก้มือขุนศึก
ครับผม
วันนี้เรียกว่าพร้อมมาล้างตาเต็มที่พร้อมมาชนะคืนนะ
ครับ ครับผม
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
ได้ประมาณห้าหกโลครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบหกสิบครั้งครับ
เราคนจังหวัด
สกลนครครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทำเต็มที่นอนครับ
อ้าววันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ